สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
ค่ะชื่อ
หมอโต้งนะครับ
ชื่อหยกค่ะพอดีวันนี้หยกมีปัญหานิดนึงอะค่ะกังวลเรื่องหน้าเรียวอยากทำหน้าเรียวแบบเกาหลีอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอยากให้หน้าเรียวขึ้นกว่าเดิม
ใช่ค่ะมีปัญหาหน้าบานนิดนึง
อืมของน้องหยกจริงๆก็จะมีปัญหาเรื่องเนื้อแก้มนะครับแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องเนื้อกรามเนาะจริงๆก็อย่างบางคนที่อยากให้หน้าเล็กลงก็จะมีวิธีการหลายวิธีเนาะอาจจะมีทั้งฉีดโบท็อกซ์สลายไขมันนะครับหรือว่าใช้เครื่องยกกระชับขึ้นอยู่กับว่าเจ้าตัวอยากทำวิธีไหนบ้าง
ค่ะ อืม
อืม
แต่ว่าก็กลัวเจ็บอะค่ะมีวิธีไหนที่ที่ไม่เจ็บไหมคะ
คือถ้าอย่างในคนไข้ที่กลัวเจ็บอะนะครับที่นี่เราก็จะมีเป็นเครื่องเนาะใช้เป็นเครื่องก็คือเป็นเครื่องเราเรียกว่า Legacy ตัว Legacy เนี่ยจะเป็นคลื่นวิทยุนะครับจะปล่อยพลังงานคลื่นวิทยุออกมาบวกกับพลังงาน Electromagnetic Wave ก็คือมันจะช่วยในการ สลายไขมันอืมแล้วก็ทำให้เกิดการตึงตัวในผิวนะครับก็จะช่วยยกกระชับขึ้นหน้าก็จะเป็น
อืม
V shape มากขึ้น
อืมค่ะ
แต่ว่าไม่ต้องกลัวว่าเจ็บนะเพราะว่าไอ้ตัวนี้ไม่เจ็บอยู่แล้วระหว่างทำก็จะรู้สึกอุ่นๆอ่า
อืม
หลังทำก็จะมีแบบหน้าเป็นสีชมพูนิดๆสักครึ่งชั่วโมงก็หายไป
อืม
ทำเสร็จปุ๊บก็เห็นผลเลยก็จะรู้สึกว่าหน้ายกกระชับขึ้นมาเลย
I reckon it's again my turn to win some or learn some. I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I